เกสรนันททองนะคะมิสแกรนด์หนองคายก็คือ ต้อง คือรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ตัวเองกล้าทำแบบนี้ กล้าก้าวข้ามจุดที่อ่อนแอค่ะ เพราะว่า เอ้ยจะบอกดีไหม <laughs> เพราะว่าอากี้ไม่ได้บอกใครเลย คือตั้งแต่วันที่ 5 ค่ะ ไปที่เก็บตัวที่เชียงราย เช็คอินที่เลอเมริเดียน คุณแม่โทรมา คุณยายเสียแล้วนะ แล้วก็พอเสร็จงานคุณยายเสร็จวัน prelim อะค่ะ จะขึ้นประกวดอยู่แล้ว แม่โทรมาบอกอีก พี่ชายเสีย คือรู้สึก down มาก ๆ เลยค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่ เรามีคำว่ามิสแกรนด์หนองคาย เราทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอากี้ได้รับโอกาสทำไมอากี้ไม่ทำโอกาสให้ดีที่สุดคือ อากี้ก้าวข้ามจุดที่อ่อนแอ เพื่อให้เบื้องหน้าออกมาให้ดีที่สุดจนได้ตำแหน่งนี้ Best Introduction ค่ะ ก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ